สวัสดีครับผมสำหรับวันนี้ผมจะทำการให้ดูมุมกล้องนะครับให้ดูมุมกล้องแบบขับเหมือนจริงนะครับผมก็ เดี๋ยวจะ ปรับกล้องให้ดูแบบให้เห็น control เลยนะครับก็เดี๋ยวจะให้ดูจะให้ดูนะจะให้ดูจะให้ดู ปึ๊บนี่ control นะครับอาจจะเป็นเข็นขานิดนึง <laughs> นะให้ดู control นะ นะครับผมใส่ขาสั้นนะครับมานี่ครับจะได้เห็น control แบบ ขับแบบสมจริงเลยนะครับนะทุกคนนะโอเคมาผมจะลุยให้ดูเลยครับวันนี้นะครับก็เดี๋ยวปรับกล้องลงเลยให้ดูด้วยกันเลยนะครับว่าการขับของจริงเหมือนจริงแบบในเกมเป็นยังไงนะครับมา ดูไปด้วยกันเลยนะครับอ่าเดี๋ยวดูดิ ดูไปด้วยกันเลยนะครับ อาจจะจอเล็กนิดนึงนะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวกูขยายจอใหญ่ให้เออดู ดูการขับไปด้วยแล้วก็เอ้ยมันใหญ่เกินไปว่าดูการขับไปด้วยแล้วก็ดูแมคโครไปด้วยแล้วกันนะครับไป อ่าเริ่ม โอเคเดี๋ยว ผมก็จะทำการขึ้นแมคโครนะครับทุกคน ก็อ่าขึ้นแมคโครเปิดไฟหน่อยละกัน โอเคผมจะเอาต้นไม้พวกนี้นะครับให้เอาลงคลองให้หมดเลยนะครับ นะทุกคนนะ แฟบนี่ครับผม ก็ดูการขับไปด้วยนะครับขับของจริงเป็นยังไง ขับแบบเหมือนจริงนะครับไม่ใช่ของจริงขับเหมือนจริงโอ้ยโดนโดนรถตัวเองโดนรถตัวเอง โอ้โดนโดนรถโดนรถโดนรถ นะโดนรถเอ้ยเชี่ยปิวไปไหนวะเนี่ยโอ้โห ขาดแค่ตัวเดินนะที่ไม่เหมือน <laughs> ถ้าตัวเดินเหมือนนี่ใช่เลยนะครับโอ้โห แฟบ โอ้มันไม่ถึงว่ะอะไรวะเนี่ยแล้วผมเดินต่อไปไม่ได้นะมันโดนตอนะครับนี่มีตอด้วยมีตออยู่ข้างหน้าด้วย เดี๋ยวจะเปลี่ยนมุมมองใหม่ก่อนอ่า ปึ๊บ ปึ๊บมานี่มานี่อ่าผมเปิดประตูขับนะจะได้ อ่าสว่างสว่างนะครับจะได้แบบดูแบบโอ้โหโดนรถกูเต็มเต็มเลยลูกพี่ แม่ไม่ไหวเลยว่ะ เอาไงดีวะเนี่ยผมว่าต้องตัดแบ่งครึ่งแล้วทุกคน ผมว่ามันไม่ได้ครับมันยาวเกินนะครับ ต้องตัดแบ่งนะครับมันยาวเกิน นะ ตัดแบ่งครึ่งแม่งเลยครับ โอเคเราไม่ขายครับเราเงินเราเยอะอยู่แล้วนะ ผมจะตัดเอามันติดเลยวะเนี่ย ผมจะตัดให้มันลงคลองนะครับผมจะตัดทิ้งนะครับให้มันเอ่อสะอาดสะอาดนะครับ ปึ๊บโอเค อ่านี้ลงไปเลยนี่ลงไปเลยลงคลองไปเลย แวบนี่ลงคลองไปเลย ปึ๊บอ่าจะลงคลองให้หมดเลยพวกนี้ ไม่ถึงอีกโอ้โห อาร์มสั้นชิบหายเลยวะ แล้วเราไปขับอาร์มไอ้บูมยาวตัวบูมยาว มาอ่านานวะ ขับตัวบูมยาวมานานเหรอมันก็เลย ไอ้นี่ แฟ โอเค โอ้ย เอ๊ะมันเป็นเหมือนกันหมดแล้ววะไอ้คนขับแมคโครไอ้ไอ้หลง หลงไอ้เนี่ยหลง control เนี่ยหลงเวลาเดินหน้าถอยหลังเนี่ย มันเป็นเหมือนกันหมดแล้ววะผมก็เป็นนะตอนเนี้ย คือมันหันหน้าไปข้างนี้ข้างนี้ก็คือจะเดินหน้าอย่างเดียวนะครับ <laughs> ไม่มีการถอยหลังนะครับ ปึ๊บไหนดูดิวดเราว่าต้องเอาออกได้แหละนะครับ ต้องเอาออกได้แหละมา ดูดิมันจะเดินหน้ามันจะหมุนไม่ได้เลยเหรอเนี่ยไหนดูดิ ปึ๊บ โอ้โห มองไม่เห็นมองไม่เห็น มองไม่เห็นมองไม่เห็น <laughs> มองไม่เห็นทางเฮ้ยชนตออีกแล้ว ให้ตายเถอะซาร่า มองไม่เห็นนะครับเออนี่นี่นี่พอมันหมุนมาอย่างนี้ปุ๊บผมก็จะ ทำการเอ่อ ดันมันออกไปนะครับ ดันออกหรือดันเข้าฮัลโหล <laughs> ดันออกหรือดันเข้ากันแน่ เนี่ยให้ดูแบบขับโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ต้นไม้แม่งอย่างเยอะเลย เอ๊ะหรือว่ามันต้องถางออกให้มันสะอาดวะเนี่ย เอ๊ะ เอาถางออกมันสะอาดก่อนแล้วกันครับ เอา ไหน <laughs> ถางออกมันสะอาดก่อนแล้วกันครับ ถางกิ่งออกมันสะอาดก่อน อ๋อแล้วมึงไม่ออกแล้วไอ้นี่ นะต้องถางรู้สึกว่าต้องถางกิ่งออกให้มันสะอาดนะครับมัน มันถึงจะทำง่ายนะครับ <laughs> ไม่งั้นนี่ลำบากนะครับลำบากเรานะครับมันมองอะไรไม่เห็นนะครับ เออนี่อันนี้สะอาดแล้วอันนี้สะอาดยัง ยัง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 มามาเอาให้สะอาด ว่าจะไปจับเลื่อยแล้วนะว่าจะไปจับเลื่อยแล้วนะ ว่าจะไปจับเลื่อยแล้วนะก็ได้จับอยู่ดี คือต้นไม้พวกเอ่อที่เหลือผมตัดไว้หมดแล้วนะครับ ผมตัดไว้หมดแล้วนะครับต้นไม้อะ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้ผมเอ่อขับไอ้นี่อยู่นะครับ ขับเอ่ออะไรวะ ผมขับคีย์บอร์ดอยู่ <laughs> นะครับ อ่าผมบังคับคีย์บอร์ดอยู่นะครับ นี่มาสะอาดยัง สะอาดยังลูกพี่ตัดครึ่งหน่อยละกัน ตัดแบ่งครึ่งหน่อยละกันมันยาวเกินนะมันยาวเกิน อ๋อไหนไหนตรงไหนอีก ตรงไหนอีก มาดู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  มาดู เออมาดิ มาเหลือแต่ท่อนเปล่าๆแล้วมึงจะ มา ไม่ไปก็ไม่รู้พูดยังไงแล้วครับมา มาดิ ไปไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว เออเนี่ย จะยาวกันไปไหน จะยาวไปไหน อันนี้อีกท่อนหนึ่งเหรอใช่ไหม ใช่วะ มาจากไหนวะเนี่ย <laughs> มาจากไหนวะเนี่ยเอ้ย มาจากไหนอะลูกพี่ อ๋อมันท่อนเดิมเรานั่นแหละนะครับ ท่อนเดิมเรานะครับเออ เฮ้ยมันติดเรามาเลยว่ะทุกคน อะไรวะเนี่ยมันติดเรามาเลยเนี่ย เปออ๋อถอยถอยกลับดิ แม่งลำบากชิบหายนะครับเล่นเล่นกับไม้เนี่ย ลำบากกว่าเล่นกับดินอีกนะครับ <laughs> โอ้ทำไมเกมใน Construction มันไม่ลำบากขนาดนี้โอ้โหติด ไอ้นี่ เดินต้องระวังนะครับมันติดตอนะครับมันมีตอ นะครับต้องระวังมากๆนะครับ อ่าเรียบร้อยมาดิ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะยกทำไมครับพี่ เออใช่ไหมใช่ตอหรือเปล่าวะกูมองเห็นตอหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> มองไม่เห็นเลยครับโอ้ ปึ๊บ อ๋อนี่นี่นี่ตอนี่นี่เอ้ยไม่ใช่ตอไม้ ไม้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 อยู่ไม้อยู่นี่ แฟบโอเค คือต้นไม้แถวนี้ผมตัดออกหมดแล้วนะครับนี่ตัดแล้วเหลือแต่ล้มนะครับนะ ใช้แมคโครในการล้มนะครับ เอ๊ะนี้ยังเรายังไม่ตัดครึ่งนี่หว่า กูล่อมันตรงนี้เลย นะตัดครึ่งเหรอมึงยาวนักหลายาวนักหลา ยาวนักใช่ไหม ยาวนักใช่ไหม <laughs> ลงคลองให้หมดครับผมลงคลองให้หมด <laughs> ลงคลองให้หมดนะครับแม่ ลงคลองให้หมดนะครับนี่เห็นไหมถ้าตัดมันก็จะง่าย นี่ ลงคลองให้หมด ฝั่งนู้นมีอีกท่อนหนึ่ง ลงคลองให้หมดลงคลองให้หมด เราต้องไปทีละต้นสองต้นนะครับไม่ใช่ว่าไปเยอะ ไปเยอะเรียบร้อยนะครับไม่ไหวนะครับ รับมือไม่ไหวรับมือกับตอไม้ไม่ไหว เฮ้ยตายเดี๋ยวลูกพี่ ไม่ดันไปดันไปเอออย่างนั้นแหละโอ้ยไม่ไหวไม่ไหว โอเคครับเดี๋ยวเราดันไปดันไปเรื่อยๆนะครับดันไปดันกลับไปเรื่อยๆนะ เนี่ย โอเค ลงคลองอย่างเดียวครับผมนะ ลงคลองอย่างเดียว นี่ครับลงคลองอย่างเดียวแล้วครับผม เดี๋ยวไปล้มฝั่งนู้นกัน ปึ๊บ เฮ้ยทำไมไม่เดินนะติดต่อเหรอ น่าจะติดต่อนะครับ เฮ้ยชิบหายแล้วรถติดต่อทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวต้องค้ำแล้ว รถติดต่อนะครับ <laughs> ปึ๊บ อ่าต้องค้ำเดิน <laughs> รถมันติดต่อนะครับ แวบนี่ โอ้เหยียบต่อฝั่งนู้นอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเหยียบต่อนะมันเหยียบต่อ เอออย่ามาเหยียบฝั่งนี้อีกนะ ต่อเยอะป่ะครับอ๋อมันจะสลับฟันปลานะครับสำหรับต่อโอเครู้แล้ว นะ แวบ นี่ก็ดันล้มไปเลยครับผมตัดไปแล้วนะครับอ่าดันล้มไปเลย มือตุ้ม ล้มไปแล้ว อ่าแมคโครล้มต้นไม้ไปแล้ว โอ้มันขับยากนะขับมุมมองข้างนอกเนี่ยรู้ไหม ดูดิ <laughs> ขับยากนะครับ แม่โอ้โหขับยากมากทุกคน ขับมุมมองข้างในดีกว่าเนาะครับ โอ เคผมจะเอ้ยชนตออีกแล้วเหี้ย ชนบ่อยกันไปแล้ว ตออยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยตออยู่ตรงไหนวะเนี่ยอ๋อข้างหน้าเรา ตอ ตออยู่ข้างหน้าเราแล้วโอ้โหโอ้ยโอ้โหท่อนไม้ท่อนอย่างใหญ่เลยกูมองไม่เห็นได้ไงเนี่ย ท่อนไม้ท่อนอย่างใหญ่เลยอุ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ดูดิ ท่อนอย่างใหญ่เลยผมมองไม่เห็นได้ไงเนี่ย เออโอเค นะครับ โอเคปึ๊บอ่า แฟบมีงูเหลือมหรือเปล่าเนี่ยฮะ มีงูเหลือมไหมเนี่ยลูกพี่ ตักได้หรือเปล่าวะ ปุ๊บ ตอนแรกว่าจะตัดแล้วตักไปขายนะครับผมไม่ผมไม่ทำแล้วผม <laughs> ทำยากซะเหลือเกินดูดิสวิงคือตักอะตักได้แต่สวิงไม่ได้นะครับสวิงตักปุ๊บแล้วมันจะสวิงมันมันไม่ไปมันไม่ไปกับบุ้งกีอะนะมันไม่ไปกับบุ้งกีนะครับ ก็เลยทำยากนิดนึงนะครับ ปึ๊ อ่านั่นแหละ โอ้หญ้ามันรกกับหญ้ามันทำยากนะครับ ถ้าแบบ เคลียร์ลิงหญ้าออกได้จะดีมากเลย แต่มันไม่ทำไม่ได้มันทำได้แต่ต้นไม้นะครับแหม ปึ๊บ ปึ๊บโอเค แม่ จวดครับพี่นักจวดอ่า จวดครับจวดนี่อย่างนี้แหละ ปึ๊บโอเค ลงคลองอย่างเดียวครับนะ ไอ้เชี่ย ชนตองเดี๋ยวอ๋อตรงนี้ ลงคลองอย่างเดียวครับทุกพี่ โอเค ไปครับลงคลองเลยครับลูกพี่ครับ <laughs> ลงคลองอย่างเดียวครับผมนะ รถอย่าเพิ่งมานะรถเนี่ยมาไม่ได้นะผมไม่ให้มา มาไม่ได้นะ <laughs> ใครจะมาก็มาไม่ได้ครับ ปึ๊บ โอเค แฟบ เดี๋ยวเราค่อยดันกลับนะครับอ่าพวกพวกนั้น อ่า ตรงไหนมันสุดมือเราก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคน ฟืบอ่าโอ้รถเร็วมากเลย แฟบโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวนะมีตอยตรงนี้มีตอยอยู่ข้างหน้านะครับมีตอยอยู่ข้างหน้าอ่า โอเค ฟืบเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะล้มต้นนี้นะครับ ผมตัดไว้แล้วแหละนะครับปึ๊บ เฮ้ยทำไมไม่ล้มวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปึ๊บ ผมตัดไปเรียบร้อยแล้วครับโอเคเดี๋ยวเราจะล้มไปฝั่งโน้นนะครับ เฮ้ยมึงอย่าล้มมาทับกูโอ้โหเต็มเต็มเลยครับผม เชี่ยเต็มเต็มเลย เต็มเต็มรถเลยครับโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เต็มเต็มรถเลยลูกพี่ ให้ตายเถอะ โอ้โหกลางลำเลย <laughs> จะเอาออกยังไงดีเนี่ยยกออกได้ไหม เออนี่ไงนี่ไงมันไหลออกแล้ว ใช่ไหม โอ้กลางลำเลยทุกคนดูดิ โอ้โห ลูกพี่เอาออกได้ไหมลูกพี่ทำไงดีวะเนี่ย เอามันเป็นรูปมืออยู่นะครับ ไม่เห็นขยับได้เลย ไม่เห็นขยับได้เลย โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลองสวิงดูก่อนเดี๋ยวเผื่อมันหลุดนะครับอ่าหลุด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 อยู่หลุดอยู่ ให้ตายเถอะซาร่า เอา อ๋อนี่นี่หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว โอเคเราก็เดินออกเลยครับ อย่าเหยียบต่อนะครับลูกพี่เหยียบต่อนะครับ เดินออกเลยครับ โอ้ยโอ้ยเหยียบต่อไปได้เฉยว่ะ อ่าเดี๋ยวผมไปตัดไอ้นี่ออกก่อนนะ ตัดกิ่งออกก่อน จะได้แบบอันนี้เร็วๆ ตัดกิ่งตัดกิ่ง ตัดกิ่งออกให้หมด อ๋อนั่นแหละนั่นแหละโอ้โหล้ม ล้มทำล้มทับรถแบบโอ้โหแบบน่ากลัวมากครับ คือจะบังคับไปอีกทิศหนึ่งมันไม่ไปให้นะครับมันมาล้มทับรถเลยครับ แหม เหี้ย จามใส่กล้องอีกจามใส่ไมค์อีก <laughs> ขออภัยผู้ชมนะครับขออภัยทุกคนด้วยนะครับ มันจามเองเนาะจะให้ทำไงมันเป็นภัยธรรมชาตินะครับ <laughs> ที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ปึ๊บ โอเค เราอาจได้กี่นาทีแล้วเนี่ยสิบหกนาทีครับอ่าไปได้อีกนะครับไปได้อีก ปึ๊บอ่า ปึ๊บไปโน่นไปโน่นโอเคเปิดไฟหน่อยจะได้สว่าง ลงคลองอย่างเดียวครับนะโทษฐานมันล้มทับเรา ลงคลองอย่างเดียวครับ อันนี้อันนี้ไปฝั่งนู้นอันนี้ ปึ๊บ อันนี้ไปฝั่งนู้นแวบ หลุดอีก ปึ๊บ อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้ไปฝั่งนี้อันนี้ไปฝั่งนี้ ปึ๊บเอ้ยเชี่ยชนตอหรือเปล่าโอ้น่าจะตอนะครับรถเลี้ยวเลย อ๋อ ไม่งั้นก็กวดมานี่ก็ได้โอเค ปึ๊บ อ๋อไหนไหนไหนมีอีกไหมมีตออีกไหมนี่นี่มีครับมีท่อนไม้ไม่ใช่ตอ ฟื เคลนะครับ อ่า โอเคหมดแล้วครับหมดแล้วหมดแล้วทีนี้ก็ดันลงคลองอย่างเดียวเลยครับ นะดันลงคลองอย่างเดียวเลย ไฟ เนี่ยดันลงคลองอย่างเดียวเลยครับ ปึ๊บ ดันลงคลองอย่างเดียวเลย ไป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  นู่นแล้วครับนะท่อนใหญ่ท่อนเล็กไปสนนะครับลงคลองหมดแล้วครับ นะลงคลองหมดแล้วครับนะ ท่อนใหญ่ท่อนเล็กไม่มีสนใจครับ <laughs> ลงคลองอย่างเดียวนะครับลงคลองอย่างเดียว โอเคลงคลองอย่างเดียวครับผม นี่ แฟบอ่าไอ้นี่ก็ลงอันนี้ก็ลง ไม่ใช่ว่าไม่ลงนะลงหมดเลยครับ กูตักอากาศแล้วเนี่ย โอ้มันมันไม่ถึงครับไม่เป็นไร ปึ๊บโอเคลงคลองให้หมดเลยครับไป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  เฮ้ยเอาสาวรถคันนี้มาหลบไว้ตรงนี้คิดว่าไม้จะไม่โดนโอ้ไม้ยังตามมาโดนได้เฉยเลย นี่ครับลงคลองอย่างเดียวครับ ลงคลองอย่างเดียวครับผมอ่ะ โหดไม่โหดก็คิดดูอะลงคลองอย่างเดียว <laughs> อ่าลงคลองอย่างเดียวครับนี่ลงคลองหมดเลย ลงคลองให้หมดโอเค ก็ฝังได้ผมฝังแล้วนะเนี่ย ฝังได้ผมฝังเลยนะน่ะ นี่ ปึ๊บ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวถอยหลังละ ปึ๊บอ๋อฝังได้ผมฝังแล้วนะครับ ไปลงคลองลงคลองลูกพี่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปึ๊บ ลงคลองลงคลองลงคลองนู่นน่ะน่ะที่อยู่เองอะ <laughs> ลงลงคลองอย่างเดียวครับ อ่า โอเค เอ้ยนี่มันยาวเกินไปแล้วเปล่าวะเนี่ยเดี๋ยวนั้นตัดดิ น่าจะยาวเกินไปนะครับ ตัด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 อ้าว เรียบร้อยครับตัดเรียบร้อยง่ายซะเหลือเกินนะครับ มันยาวเกินนะมันยาวเกินแล้วก็ตัดนะครับ ปึ๊บอ่า อันนี้ตัวบีบแต่นะครับเนี่ย บีบแต่บีบแต่ฝั่งซ้ายนะครับ control เหมือน Cat Next Gen เลยครับ <laughs> ปึ๊บ มึงจะหักเข้าทำไมเนี่ย <laughs> ปึ๊บโอเค แหมถ้ามันตักแล้วสวิงได้มันจะดีมากเลยนะมันนี่มันทำไม่ได้นะครับ โอเค ที่เหลือต้นเดียวนี่วุ่นวายยิ่งกว่าเลยวะ ปึ๊บ โอ้นู่นนู่นใกล้หมดแล้วครับนะ อ้าวสะอาดแล้วเริ่มสะอาดหูสะอาดตาแล้วนะครับตรงนี้ ผมล่อหมดเลยนะครับผมล่อหมดเลย เอ้ยไม้หายอ๋ออยู่กับเรานี่หว่าช่างมันไม่เป็นไร นะเราเขี่ยพวกนี้ลงคลองหมดเลยนะครับ เออ แมบลงคลองให้หมดลงคลองให้หมด ปึ๊บ อ่ามันโดนหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้โห ปึ๊ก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 โอเค ลงมันลงให้หรือเปล่าวะเนี่ยน่าจะลงอยู่มั้ง เออน่าจะลงอยู่มั้งเนาะมันลงอยู่แต่มันลงไม่สุดเหรอ อ๋อ เปิดไหนดูดิมันลงจริงหรือเปล่าลงคลองเนี่ย ลงจริงหรือลงหลอกวะโอ้โหมองไม่เห็นเลยลูกพี่ มองไม่เห็นเลยลูกพี่ ลงไปดิลูกพี่ลงไปดิ นี่ครับมองภายนอกก็จะประมาณนี้นะครับ อ๋อมันก็จะเห็นแบบนี้แหละ โอ้คือรถเร็วมากครับทุกคนเออรถเร็วมากๆเลยครับนี่ โอ้ย แชร์ นี่ผมเปิดประตูขับเพื่อที่ให้มันสว่างสว่างใสๆนะมันจะได้มองเห็น อันนี้เรามองผ่านกระจกมันจะดูมัวๆนะครับนะกล้องมันจะดูมัวๆนะครับ อ๋อมึงยังไม่ไปอีกเหรอไอ้ท่อนไหน <laughs> ไม้ท่อนนี้นะครับมันยังไม่ไปอีกนะครับ ดูสิว่ามันจะจับกัดมันไปได้หรือเปล่า ลงคลองไปด้วย ไม่ไปอีกไอ้เชี่ย ไปยากไปเย็นซะเหลือเกินนะเออไปแล้วไปแล้วไปนู่นไปนู่นไปนู่นลงคลองนู่นเออนั่นแหละ ลงคลองอย่างเดียวครับผมนะ โอเค ลงคลองอย่างเดียวครับลงคลองอย่างเดียว โอเค จวดไปแล้วครับผม จวดไปแล้วครับนั่นแหละฮะนั่นแหละครับ โอ้โห ขี่หักปุ๊บเลยวะ <laughs> ลงคลองอย่างเดียวครับคิดอะไรไม่ออกลงคลองอย่างเดียวครับ จวดเลยครับอ่า เราแค่เอาออกจากทางก็พอนะครับ กิ่งเล็กๆนี่มันจะเอาออกได้ไหมนี่กิ่งเล็กๆเนี่ย เดี๋ยวนี้ถ้าออกไม่ได้เดี๋ยวคนยกออกออกเอา ออกไม่ได้มั้ง ปึ๊บ อ่าดันไปดันไป ปึ๊บโอ้โหมันไม่ไปนะมันเล็กเกินนะมันทะลุบุ้งกีได้ ปึ๊บโอเค ไป ปึ๊บลงคลองเดียวครับผม ลงคลองอย่างเดียวนะลูกพี่นะลงคลองอย่างเดียวนะครับนี่ โอ้โห เกลี้ยงตับเลย เกลี้ยงเลย ผมลุยลงคลองอย่างเดียวนะครับ <laughs> ลุย เกลี้ยงแล้วผม ดูมองภายนอกกันบ้างนะครับ นี่ โอ้โหมันมองมันมองไม่ค่อยชัดนะมองภายนอกแล้วมันปรับไปไม่ได้ด้วยถ้าปรับต้องลงรถนะครับ ปึ๊บเฉียดเดี๋ยวดูมองนี่ดีกว่า แอ บ อ่า ชื่อเขียดันไปดันไป โอ้รถแรงมากครับทุกคน รถแรงแล้วก็เร็วนะครับแรงแล้วก็เร็วมากเลยครับดูนี่ เอ้ยไปนู่นไปนู่นให้หมดเลยไอ้พวกนี้ลงให้หมดผมไม่เอาแล้วนะตอนแรกว่าจะตัดเป็นท่อนกองกันไว้ไปขายไม่เอาอะ ไว้ใครอยากขายก็มาขายเถอะครับใครอยากเอาไปทำฟืนก็เอาไปเถอะนะครับคนแก่คนเฒ่านะ เดี๋ยวเขาก็มานะครับคนแก่คนเฒ่านะเดี๋ยวเขาก็มาเก็บเอาไปทำฟืนนะครับ อ่าเราจะเคลียร์ลิงนะครับ นี่คนแก่กับแมคโครนี่ถูกกันมากครับ นะ ปึ๊บ โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับนี่เอาเอาเอาตัวนี้ลงก่อนเออ ปึ๊บขับมันมากเลยทุกคน <laughs> ขับอย่างมันเลยนะครับ ยอมรับเลย นะขับมันมากแล้ว อ๋อ ปึ๊บขับมันมากเลย ดูดิเหมือนเราได้ขับจริงๆเลยครับทุกคน ดูดันดันก็ดันจริงๆอ่ะ ปึ๊บอ่า ปึ๊บอ่าไอ้บ้านี้มา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนรถก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ผมก็เอาน่าเออเดี๋ยวต้องถามเจ้าของนาก่อนว่าเขาให้เอาออกหรือเปล่านะตัวนี้ นะ ปึ๊บแต่ตอนนี้เอาลงคลองให้หมดเลยนะครับนะลงคลองให้หมดเลย ปึ๊บ แฟบเอาลงคลองหมดเลยนะครับ <laughs> ลงคลองหมดเลย เดี๋ยวก็มีคนมาเก็บเอานะครับ อ๋อเดี๋ยวก็มีคนมาเก็บเอาไม่นานหรอกนะครับ ปึ้ง โอเค อ่าเรียบร้อยนะผมเรียบร้อย ลงคลองเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับแถวแรกนะครับนี่เป็นไงโล่งเลย <laughs> โล่งเลยนะ โล่งเลยนะครับแหมแถวแรกเรียบร้อยนะครับ <laughs> โอ้โห นะครับผม เรียบร้อยครับเรียบร้อยแถวแรกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวจะไปขึ้นข้างบนนะครับในคลิปต่อๆไป นะครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจอดก่อน โอเคนะครับในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับผม นะก็สำหรับวันนี้นะครับปึ๊บ อ่านะ ปึ๊บปรับจอใหญ่สำหรับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับยี่สิบเจ็ดนาทีแล้วโอ้โหล่อซับเพลินเลย <laughs> โอเคเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ บ๊ายบายทุกคนครับชอบมุมมองนี้ก็อย่าลืมอ่าเม้นบอกแล้วกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วกันครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ